หรอ เอ๊ะเอ๊ะได้ไหม ถ้าสมมติขันล่ะขันขันขันนี้ไม่ได้แล้วอย่างคำผวนนี่ได้ไหมครับอย่างเช่นสีเหลืองใช่สิมันไม่ใช่ภาษามันไม่ใช่คำผวนถ้าคำผวนน่ะมันชายเบี่ยงแต่ว่าถ้า ถ้าอันนี้มันคือถ้าสีเหลืองมันคือภาษาอังกฤษ
แช่แช่
อ่าอย่างภาษาอังกฤษนี่ได้ไหมครับอย่างสีเหลืองก็ต้อง yellow ได้ไหมเมืองก็ต้อง mango เอ้ยอย่างโอ้ยโอ้ย โอ้ย ทุกคนมองหน้า ทุกคนมองหน้าเขาสิ เดี๋ยวนี้ตกเดี๋ยวนี้ตกเดี๋ยวนี้ตก ค่อยๆค่อยๆปั๊บปั๊บอ่ะกลับมาที่เดิมนะคะ อืม เอาล่ะค่ะตอนนี้เป็น นกชนิดหนึ่ง